สวัสดีครับ ผมคุณครูคมศักดิ์จันทโชตินะครับ เป็นคุณครูวิชาเทคโนโลยีโรงเรียนไซโยกน้อยวิทยานะครับ วันนี้จะมานำเสนอสื่อการสอน อ ในวิชาออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ ชื่อว่าเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ การออกแบบผลิตภัณฑ์เครื่องกรองอากาศอัตโนมัตินะครับ เพื่อใช้งานที่ตอบโจทย์ในท้องถิ่นนะครับ ก็เราก็จะตั้งโจทย์ให้เด็กๆเนี่ยเอาบอร์ด kidbight แล้วก็อุปกรณ์ที่มีอยู่เนี่ยไปประยุกต์ใช้เพื่อให้ทำเป็นเครื่องกรองอากาศแบบที่ตัวเองออกแบบไว้นะครับ ทีนี้ เราก็จะมีตัวอย่างให้เขาก็คือ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เราทำไว้แล้วก็คือเราจะใช้บอร์ด kidbight นะครับ kidbight อ่าเป็นตัวที่เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์คาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ แล้วก็เป็นตัวตรวจจับแก๊ส แล้วก็จะใช้รีเลย์ห้าโวลต์นะครับรีเลย์ห้าโวลต์ นะครับ เป็นตัวเชื่อมบอร์ดกับตัว เครื่องกรองอากาศนะครับ นี่คือตัวเครื่องกรองอากาศของเราที่ที่ได้ทำไว้นะครับ เป็น เป็นเครื่องกรองอากาศ ดี ไอ วาย ก็คือเอาไส้กรองใส่ไว้นะครับ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศอยู่ พัดลมระบายอากาศเนี่ยเมื่อได้รับไฟก็จะดูดอากาศเสียเข้าไป แล้วก็ปล่อยออกมาข้างนอกนะครับ โดยคอนเซปต์ ของ เครื่องกรองอากาศของเราเนี่ยก็คือจะให้มันทำงานอัตโนมัติ โดยการที่ให้ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยตรวจจับแก๊ส ในห้องเรียนนะครับ หรือว่าห้องที่เราอยู่เป็นห้องเรียนเล็กๆเนี่ยนะครับ เมื่อตรวจจับแล้ว พบว่าแก๊ส เริ่มมีระดับที่ค่อนข้างที่จะอันตรายหรือว่ามีผล ทำให้ในห้องของเราเนี่ยมีมลภาวะที่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะทำตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปให้บอร์ด kidbight และ kidbight ก็จะ ประมวลผล ส่งแจ้งเตือนไปทางไลน์ว่าตอนนี้ มลภาวะในอากาศเนี่ยมากเกินไปแล้วนะ แล้วตัวบอร์ด kidbight ก็จะสั่งรีเลย์ให้เปิดไฟทำงานนะครับ ตัวเครื่องกรองอากาศก็จะติดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะ เมื่อเราเปิดเครื่องเนี่ยก็จะสามารถทำงานวนอย่างเงี้ยได้ทั้งวันนะครับ จนกว่าเราจะมาปิดเครื่องกรองอากาศเอง เมื่อเราพอใจว่าอากาศมันเริ่มดีแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะส่ง สัญญาณมาให้ทางไลน์ด้วยว่าค่าอากาศณขณะนั้นเนี่ยมันมันดีขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา เชื่อมให้ดูนะครับ เชื่อมต่อให้ดูเนาะมาลองต่อดูนะครับ เราจะต่อตัวเซ็นเซอร์แก๊สนะครับ เข้าไปที่ ช่อง input หนึ่งนะครับ ช่อง input หนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อไฟนะครับ ให้ตัวรีเลย์นะครับ ตัว วี ซี ซี นะครับ เราจะใช้สายสีแดงนะครับ ต้องเป็นไฟห้าโวลต์เนาะ ไฟห้าโวลต์ แล้วก็ต่อกับ หัว ขา วี ซี ซี ของตัวรีเลย์ ต่อไปก็เป็นสายกาวนะครับ สายกาวสีดำนะครับ ต่อสายกาว ก็ต่อช่องกาวของตัวรีเลย์นะครับ แล้วก็มีช่องสายสัญญาณนะครับ ตัว Input เราก็จะต่อมาจากตัว Input ช่อง สิบเก้า ของบอร์ด kidbight นะครับ มาเข้าที่ตัวรีเลย์ตัวนี้ ทีนี้เราจะเห็นว่า มีตัวต่อไฟอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาสายไฟนะครับ สายไฟเนี่ยเป็นสายไฟของตัวเครื่องกรองอากาศนะครับ แล้วก็ตัดครึ่งนะครับ ตัดแค่เส้นเดียวนะฮะ แล้วเราก็จะมาต่อ กันแบบนี้นะครับ ต่อกันแบบนี้เสียบเข้าไป เราก็ใช้ตัวนี้หมุน ก็ต่อเชื่อมเข้าไป ตัวนี้ต้องระวังนะครับ ห้ามให้มันสัมผัสกันนะครับ อ่า อันนี้เป็น วงจรที่เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ต่อเข้ากับบอร์ดเรียบร้อย แล้วก็ใช้ไฟจาก power bank เนี่ยเลี้ยงนะครับ เราก็แฟลชโปรแกรมเข้าไปในบอร์ด kidbight เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ ให้ดูโค้ดหลังจากจบการทดลองนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นว่าเราเอาไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ต่อกับตัวรีเลย์แล้วนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ไว้เรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า ตัวเครื่องกรองอากาศเนี่ยของเรายังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ารีเลย์เนี่ยยังไม่ได้ปล่อยไฟไปให้อ่าเราจะเห็นว่า ตรงบอร์ด kidbight นะครับ เขาตรวจจับแก๊สณตอนนี้เนี่ยยังไม่เกินค่าที่จะให้เครื่องกรองอากาศทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำให้ค่าของแก๊สเนี่ยมันเกินนะครับ เพื่อที่จะให้บอร์ดเนี่ยทำงานแล้วก็เปิดเครื่องกรองอากาศนะครับ โดยการใช้ แบบจำลองนะครับ จำลองห้องนะครับ สมมุติเราอยู่ในห้องที่มัน มันอับ มันอับนะครับ แล้วก็มีแก๊สอันตรายอยู่ในอยู่ในห้องนะครับ เราก็ใช้แก๊สกระป๋องอัดเข้าไปเลยนะครับ อ่านะครับ เข้าไป ทีนี้เราก็มาดูค่าตรงนี้ครับ ค่าตรงนี้ อ่า นี่ครับ ตอนนี้ไฟจะดับแล้วนะครับ แปลว่าเครื่องมันทำงานนะครับ ค่าตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ อ่ะถ้าได้ถ้าฟังดีๆนะครับ ก็จะได้ยินเสียงพัดลมทำงานนะครับ ฝาพัดลมตัวนี้ก็จะเปิดออกมานะครับ ฝาพัดลมตัวนี้ก็เปิดออกมา อ่า นี่พัดลมก็จะเห็น ว่าพัดลมเนี่ยดูดอากาศผ่านไส้กรองลงไป นะครับ ผ่านเข้าลงไป นี่นะครับ นี่ก็คือการทำงานทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าเกิดอากาศดีขึ้นล่ะ อากาศดีขึ้นนะครับ สมมติเราอยู่ห้องที่อากาศดีแล้วนะครับ ห้องที่อากาศดีแล้ว ตอนนี้ ดูเลขนะครับ ถ้าต่ำกว่า สามสิบ นะครับ ตัวบอร์ดเนี่ยก็จะ อ่าไฟติดนะครับ ไฟติดก็จะแปลว่าอ่ามันโอเคแล้ว อากาศตอนนี้ก็โอเคแล้ว แต่ว่าเครื่องกรองอากาศจะยังไม่ดับนะครับ จนกว่าเราจะมาสั่งปิดมันนะครับ ก็คือกดสั่ง reset ตรงนี้นะครับ ก็คือก็จะให้ เครื่องเนี่ยตรวจสอบอากาศอีกที แล้วว่าเครื่องกรองอากาศเนี่ยก็จะดับนะครับ จะดับไปแล้ว ตอนนี้คือดับไปแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าค่าอากาศของมันเนี่ยเกินค่า สามสิบ ขึ้นมาอีก ก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ไอ้ค่า สามสิบ ห้าสิบ เนี่ย มันก็แล้วแต่สถานที่นะครับว่าเราจะตั้งยังไงนะครับ นี่คือการทำงานคร่าวๆของวงจรนี้ นะครับ